ค่ะ ตอนนี้ดรนุชบุญหลายกับพาพี่ยิ้มมาหอดป้องดอนจันแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ป้องดอนจันก็คือป้องแปลว่าหยังหูบ่ <laughs> ป้องแปลว่าหู้
ค่ะ
ค่ะ หู้ดอนจันพันพาว
ผู้ดอนจันทร์พันธา
เมืองพันพาวอันนั้นดอนคือดอนเวียงจันทน์อยู่หันเห็นเห็นดอนแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่คือป่องดอนจันพันพาวเป็นเมืองบาดาลค่ะ ที่พ่อกษัตริย์นาคคือพ่อพญาศรีสัตนาคราชอ่าขึ้นมาจากไต่เมืองบาดาลกับพ่อปู่ศรีสุโธมามาเจอกันมาขึ้นมาอยู่ตีแล้วก็แบ่งการปกครองพอศรีสัตนาคราชไปปกครองฝั่งลาวและก็ริมโขงพอปู่ศรีสุโธไปปกครองฝั่งไทยอยู่ฮอดร้อยเอ็ดก็มีค่ะพ่อปู่ศรีสุโธค่ะมื้อนี้ก็เลยพาคนร้อยเอ็ดมาไหว้ฮอดฮอดเมืองลาวก็ว่าได้ค่ะ
ค่ะ ดี ดีใจค่ะที่ได้พ่อ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อวัดนี้ กับพิมพ์ใจก็เคยมานะคะ
เคยมาล่ำ
ค่ะเคยมารับ
ซอยเฉลิมฉลอง
ค่ะ
ค่ะ ที่ด็อกเตอร์มาทำบุญ
เดี๋ยว ค่ะ
ค่ะมื้อนี้มามาเที่ยว